สวัสดีครับ ทริปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดลำปางและแพร่ แต่เริ่มต้นคลิปนี้ก็เริ่มจากที่บ้านเกิดผมก่อนนะครับ ที่ร้านอาหารนี้เลยก็คือร้านเฮือนภูคาครับ เป็นร้านอาหารที่ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองน่านครับ เป็นร้านที่ตกแต่งสไตล์เหนือล้านนาแล้วก็อาหารเขาบอกว่ารสชาติดี เดี๋ยวมาลองกินดูนะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก นี่ก็จะเป็นบริเวณภายในร้านนะครับ มีโต๊ะที่นั่งกินข้าวเนี่ยเยอะเลยนะครับ ผมก็สั่งเชียงดาผัดไข่ แล้วก็น้ำพริกหนุ่มแบบเผ็ดนะครับ แล้วก็จะมีอ่ะอันนี้เป็นแกงเห็ด
แกงเห็ดสามอย่างปลาย่าง
รสชาติถือว่าดีเต็มสิบให้แปดจากลิ้นผมนะครับ และผมก็ได้เข้าพักที่โรงแรมในตัวอำเภอเมืองน่านครับ ชื่อว่าโรงแรมน้ำทองน่านนะครับ ก็จะเป็นโรงแรมที่มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ แล้วก็ห้องกว้างขวาง แต่ราคาหลักร้อยเองคุณผู้ชม ก็ถ้าตามชั้นเนี่ยจะเป็นราคาไม่เท่ากันนะครับ ชั้นที่สูงหน่อยก็จะราคาถูกลง อย่างห้องที่ผมพักนี่อยู่ชั้นสาม ราคาหกร้อยบาทนะครับ แล้วก็วับมาอีกหนึ่งวันมาถึงแล้วครับที่จังหวัดลำปาง ที่นี่เลยครับ วัดพระธาตุดอยพระชานที่มีพระใหญ่ไดบุสึที่จำลองคล้ายๆกับของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งว่าก็เป็นองค์ที่ใหญ่มากๆเลยนะ หลายท่านคงเคยมาแล้วและคงเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตมาบ้างนะครับ วัดแห่งนี้นะ อยู่บนเขาที่ไม่สูงมาก และถัดมาอีกฟากหนึ่งจะเป็นตัวของวิหารวัดครับ อ่ะ ก็จะเป็นแนวๆนี้เลย ประวัติวัดโดยสังเขปจาก ไทย ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ และ Amazing Thailand นะครับ วัดตั้งอยู่ตำบลป่าตัน เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนยอดดอยพระชาน แต่เดิมบนยอดเขามีเพียงซากอิฐปรักหักพัง ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ ต่อมาในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้มีการสร้างองค์พระธาตุขึ้นบนยอดเขา จากนั้น พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระครูปัญญาวุฒิคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดนาคตหลวง ได้บูรณะองค์พระธาตุรวมทั้งปรับปรุงสถานที่เพื่อประกอบพิธีบูชาพระธาตุ จนเกิดเป็นประเพณีขึ้นดอยพระชาน บูชาพระธาตุปีละครั้ง หลังจากนั้นได้มีการบูรณะก่อสร้างวัดพระธาตุดอยพระชานครั้งใหญ่อีกครั้ง โดยพระอาจารย์พรชัย อัควโส เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยพระชาน เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ และวิวตรงนี้ตรง ซุ้มประตู ที่เห็นข้างหน้านี้เลยนะครับ จะเป็นมุมที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันนะ เรียกว่ามุมฮิตครับ ซึ่งว่าถ้าเป็น หน้าหนาวเนี่ยก็จะเห็นทะเลหมอกนิดๆนะครับ ส่วนวันที่ผมไปถ่ายคลิปนี้ ตรงกับช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ บรรยากาศก็จะเป็นฝนเยอะแล้วก็ใบไม้ใบหญ้าก็จะดูเขียวนะ อ่านี้เป็นในตัว วิหารแล้วครับ ก็จะมีองค์พระประธานสวยงามแบบนี้ตกแต่งงานละเอียดอยู่นะครับ วัดตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ทะไม่ไกลจากตัวเมืองลำปางเลยครับ ใครจะมาก็มาได้ไปมาไม่ยากและวับ
เดอะสเปซ
ผมได้มาพักที่โรงแรม
โฮเทล
The Space Hotel ลำปางครับ
ลำปาง
เป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางอำเภอเมืองเลยครับ ย่านที่รถเยอะๆนะ อยู่ตรงสี่แยกอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะครับ นี่เปิดมาก็เจอล็อบบี้นี้นะครับ เราก็เช็คอิน แล้วก็เข้าพักว้าบ ห้องคือประมาณนี้เลยคุณผู้ชมกว้างขวางมาก ในราคา หนึ่งพัน ไม่ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ วันที่ผมไปพัก ผมอาจจะได้ส่วนลดจาก อ่า ไม่ Agoda ก็ Booking นี่แหละจำไม่ได้นะครับ นี่ดูความสะอาดสะอ้านของห้องน้ำนะครับ ผลไม้เมื่อกี้คือของผมเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฝักบัว shower นะครับ แล้วก็ ชักโครกนะ คือห้องน้ำแบ่งสัดแบ่งส่วนกันได้ดีมากครับ อันนี้ก็จะเป็น
เอาไปกินบ้าน
การ สนทนาเมาท์มอยกับแม่นะครับ เพื่อที่ว่าจะออกไป ในตอนเย็นนู่นนะ อันนี้ก็จะเป็นไฟกระจกห้องน้ำครับ เล่นไปเรื่อยนะ
เครื่องกรองอากาศให้ด้วยนะครับที่นี่
อ่ะ พักผ่อนหย่อนใจ ยืดเส้น ยืดสายนะครับ แล้วก็กินอาหารเสริม ซิงค์นะครับ ช่วงนี้อายุผมขึ้นเลขสามแล้วผมก็จะร่วงลงบ้างนะครับ ก็จะต้องกินเสริมไปบ้าง อันนี้ก็กินอาหารเย็นในศูนย์อาหารที่โรบินสันลำปางนี่แหละครับ บรรยากาศข้างนอกคือฝนตกหนักมากคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้พามายามเย็นในตัวโรงแรมในส่วนของฟิตเนสครับ ดูเครื่องเล่นเยอะอยู่นะครับคุณผู้ชม อ่ะ ได้ยินเสียงฝนตกปะ
ค่ำคืนนี้ก็มีผมคนเดียวที่ลงมาเล่นนี้นะครับ ในเวลานี้นะสามทุ่มครึ่งอ่ะ แต่ดีที่เขาปิดเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
ชอบที่ตรงฟิตเนสปิดเที่ยงคืนนี่แหละครับ คืนนี้นอนหลับฝันดีวับมายามเช้าที่ห้องอาหารโรงแรม The Space ครับ ห้องอาหารเช้าสะอาดสะอ้าน จัดเป็นสัดเป็นส่วนได้ดี โต๊ะ เก้าอี้จัดเรียงกันได้ดีครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของเครื่องดื่มต่างๆ ของทานเล่นผลไม้ แล้วก็อาหารครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บ ไล่ให้ไปดูทีละอย่างนะ อ่ะ ตามที่เห็นนี่แหละครับ ผมก็ว่าอาหารเขามีให้เลือกหลากหลายอยู่นะครับ คุณผู้ชม แต่ผมก็คงตักกินไม่กี่อย่างหรอกครับ อาหารเช้าผมมักจะทานน้อยนะ ชินกับการที่กินอาหารมื้อแรกเที่ยงวันนะครับ แล้วก็วับไปอีกหนึ่งวัดสำคัญในตัวจังหวัดลำปางนะครับ ก็คือวัดพระแก้วดอนเต้าครับ เป็นวัดที่อยู่คู่เมืองลำปางมาอย่างยาวนานครับ แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างที่สวยงาม สไตล์พม่าผสมล้านนาได้อย่างลงตัว และผมก็วับไปจังหวัดแพร่ครับ
เออ ไร่ลุงลอนนะ ป๊าด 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 บรรยากาศ ดีมาก
บรรยากาศที่ทุกท่านเห็นก็คือ หนึ่งในคาเฟ่ที่ขึ้นชื่อมากๆในถนนลอยฟ้า หนึ่งสามสี่สาม จังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งถนนลอยฟ้าเส้นนี้อยู่ในเขตอำเภอร้องกวางนะ เชื่อมไปถึงเขตอำเภอเมืองแพร่โดยทางพาดผ่านขุนเขานะครับ นี่ก็คือบริเวณที่นั่งข้างใน ของคาเฟ่ครับ และ วิวบรรยากาศดูเอาละกันครับคุณผู้ชมคือ สุดๆ ในร้านมีที่นั่งหลายโซนนะครับ คาเฟ่แห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองแพร่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรครับ ที่นี่เขายังมีที่พักเป็นรีสอร์ทแบบเป็นหลังๆด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคืนละเท่าไหร่นะ ลองโทรสอบถามดูนะครับ ถ้าถูกใจบรรยากาศที่ผมนำเสนอออกมาเป็นคลิปนี้นะครับ ผมก็ว่าบรรยากาศก็ดีอยู่นะ อ่ะ ผมพามาเดินสำรวจทั่วๆบริเวณคาเฟ่นะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมแนะนำว่า มาพักผ่อนหย่อนใจได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมากินเครื่องดื่มขนมทานเล่นมาชมวิวนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจะฮีลใจใครหลายคนได้ดีนะ ส่วนผมก็จะบอกว่าถนนลอยฟ้าเส้นนี้ หนึ่งสามสี่สาม นะครับ ก็มีสถานที่ที่ สวยงามหลายแห่งนะครับ คุณผู้ชมที่ คือเส้นนี้มันจะตัดไปยังวัดนาคูหาได้นะ แล้วก็วัดพระธาตุอินแขวนในเวอร์ชั่นจังหวัดแพร่ที่ที่ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามมากเช่นกันนะครับ
แม่ว่าตัดนี่งามเหลือโมน
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ
อืมถูกต้อง
ริมถนนลอยฟ้า หนึ่งสามสี่สาม ครับ ซึ่งผมก็ถ่ายมาพอประมาณที่จะเดินไปให้ดูได้นะครับ
ถนนลอยฟ้าเมืองแพร่นะ
นะบางที่ก็จะเป็นเพิงที่พักชั่วคราวที่คนพื้นถิ่นมาทำไร่ทำการเกษตรนะครับ จังหวัดแพร่นี่ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าจังหวัดเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยได้โปรโมทเท่าไหร่นะ ก็สมัยเด็กๆผมก็หนีแม่มาเที่ยวจังหวัดแพร่บ่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวเมืองแพร่สมัยแต่ก่อนเนี่ยจะจะเจริญกว่าตัวเมืองน่านนะ บ้านผมนะครับ นี่คือวิวที่สวยงามของสองข้างทาง วับมาที่วัดพระธาตุปูแจครับ ซึ่งเป็นวัดที่สวยงามในจังหวัดแพร่ เขตอำเภอร้องกวางนะ ก็คือวัดที่อยู่ก่อนขึ้นเนินไปถนนลอยฟ้าเมื่อกี้นะนะครับ อันนี้ผมย้อนกลับลงมานะ เพื่อที่จะกลับบ้านทางจังหวัดน่านนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในอุโบสถนะ และวิวที่สวยงามเลยก็คือวิวนี้นะครับ พระพุทธรูปองค์สีขาวอยู่ท่ามกลางขุนเขาสลับซับซ้อนมุมนี้นะครับ ซึ่งเป็นมุมที่สวยงามมากจากวัดพระธาตุปูแจนะ และวับเดินทางกลับกรุงเทพด้วยนครชัยแอร์นะครับ ส่วนแม่ผมขับรถกลับเมืองน่านนะครับ เอ่อ นครชัยแอร์ก็ถือว่าเป็นบริษัทรถทัวร์ที่ยอดนิยมเหมือนกันนะ โอเค ทริปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนต่อไปกันต่อนะครับ สวัสดีครับ